ฟิล์ม ไปเร็ว ไปไปไป ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว พี่ฟิล์มอยู่สวนหญ้าพี่ฟิล์มอยู่สวนหญ้า เรียกเรียกเรียก นี่ทางนี้ทางนี้ มาทางนี้นี่ นี่อยู่ทางนี้อยู่ทางนี้อยู่ทางนี้ เออไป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 เออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ นั่นแหละนั่นแหละวิ่งวิ่งวิ่ง ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว ไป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  มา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  มาเร็ว มามามา พาไปตามหาพี่ฟิล์ม ไปแล้วครับสุพรรณษาจะไปตามหาพี่ฟิล์ม พี่ฟิล์มของหนูอยู่ไหนลูก วันนี้สุพรรณษาอ้อน อ้อนคุณพ่อนะครับ อยากไปหาพี่ฟิล์มพี่ฟิล์มเขาอยู่ไหน เดี๋ยวเราตามไปดูกันครับถ้าสุพรรณษาได้ยินเสียงพี่ฟิล์มแล้วจะเป็นยังไงครับผม ไปแล้วครับ เขาวิ่งไปหาพี่สาวของเขานะครับ ไปไปลูกไป ฟิล์ม ฟิล์ม ฟิล์มเอ้ย เอาคุณย่าทำอะไรคุณย่า เอา มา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 ทางนี้เร็วมา อยู่สวนหญ้าเร็วเร็วเร็ว มามามาปอกนู่นนู่นอยู่นู่นอยู่นู่นอยู่นู่นมา มาเร็วมาเร็วนู่นอยู่นู่นนู่นมาเร็ว มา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  นู่นพี่ฟิล์มปอกหญ้าอยู่ ฟิล์ม เรียกน้องหน่อย ไปไปไปมาเร็วมาเร็ว มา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  มามามา มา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  มา มาวิ่งวิ่งวิ่ง พี่ฟิล์มอยู่ไหนเนาะพี่ฟิล์มนี่ อ่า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  อ่า อยู่สวนหญ้าสวนหญ้า มาลูกมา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 กับพ่อมาเร็ว มา ฟิล์ม ไปเร็ว ไปไปไป ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว พี่ฟิล์มอยู่สวนหญ้าพี่ฟิล์มอยู่สวนหญ้า เรียกเรียกเรียก นี่ทางนี้ทางนี้ มาทางนี้นี่ นี่อยู่ทางนี้อยู่ทางนี้อยู่ทางนี้ เออไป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 เออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ นั่นแหละนั่นแหละวิ่งวิ่งวิ่ง ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว ไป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  อ่ะเรียกหน่อยเรียกหน่อย โอ้โห เร็วเร็วเร็ว โอ้โห โอ้โห โอ้ โอ้ดีใจดีใจ ดีใจ โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้วิ่งตามไม่ทันเลย โอ้โห โอ้ โอ้ ดีใจดีใจ โอ้คุณพ่อแล้วคุณพ่อจะตายแล้ว วิ่งตาม คุณพ่อจะตายนี่ โอ้อ้อนพ่อ ก็เลยต้องพามา โอ้ โอ้คุณพ่อ โอ้เจอพี่ฟิล์มแล้ว โอ้โห
นู่นนู่นไปทางนู้นนู่นไปสองคนนู่นไปทางนู้น
ในที่สุดก็เจอพี่ฟิล์มแล้วโอ้โหพี่ฟิล์มมาปอกหญ้าช่วยคุณแม่ครับ อือหือ เจอกันจนได้เลย สุพรรษาพะวงหน้าพะวงหลังนะครับมองหาพี่ฟิล์ม สงสัยคิดว่าจะไม่ได้เจอพี่ฟิล์มนะครับในที่สุดก็ได้เจอกันแล้วครับ เพราะว่าคุณพ่อนั่งอยู่บ้านนะครับผม เห็นสุพรรษานะครับ บิดตัวบิดไปบิดมานั่งลงนะครับ ก็เลย สงสัยจะคิดถึงพี่ฟิล์มแล้วก็เลย พามาหานะครับ โอ้โห เป็นภาพที่น่ารักมากเลยนะครับผมเนื้อคำบรรยายมากเลยนะครับ กว่าจะหากันเจอนะครับ น้องหมาก็มาอยู่นี่ โอ้น้องหมามาอยู่นี่ทุกตัวไม่น่าล่ะ สุพรรษาถึง อยู่ไม่เป็นเลยวันนี้ น้องฟิล์มน่ารักมากครับวันนี้มาช่วยคุณแม่ ปอกหญ้านะครับ พี่ฟิล์มหนูตามหาพี่ฟิล์มอ่ะ ไม่ได้ยินเสียงพ่อเรียกเหรอ
ไม่ค่อยได้ยินเท่าไหร่
โอ้แสดงว่าลมมัน ลมมันพัดแล้วมันไม่ได้ยินเสียงนะครับ โอ้โห พอได้เจอพี่ฟิล์มแล้วกินหญ้าใหญ่เลยทีนี้ ไม่ขอบคุณพ่อเลยคุณพ่ออุตส่าห์พามาหาน่ะสุพรรษา อ๋อวันนี้มาครบทีมนะครับสีนิน แพนด้า ฮีโร่ถุงเพชรโอ้โห วิ่งมาแล้วนุ่น ที่มานี่มาตามพี่ฟิล์มนะครับนี่ ไม่ใช่มาตามอะไรนะครับมาตามพี่ฟิล์ม
ฮีโร่ จะไปเห่าหมาเขาปะนี่
แพนด้า น่ารักมากครับวันนี้นะครับ พอสุพรรษาได้เจอพี่ฟิล์มปุ๊บโอ้โห กินหญ้าใหญ่เลยนะครับ อือหือ เป็นฉากที่ เนื้อคำบรรยายมากนะครับ เหมือน ชมภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์เลยครับผม น้องสุพรรษาวิ่งตามหา พี่ฟิล์มของเขานะครับ ในที่สุดก็เจอกัน เหนื่อยไหมพี่ฟิล์ม
ไม่ค่ะ
หอมพี่ฟิล์มไหมอยากกอดพี่ฟิล์มไหมยัง พี่ฟิล์มเหนื่อยพี่ฟิล์มเหนื่อย กอดกอดหอมก่อนหอมจุ๊บจุ๊บจุ๊บ จุ๊บก่อนอะสุพรรษาเออ พี่ฟิล์มเหนื่อยนะพี่ฟิล์มเหนื่อย พี่ฟิล์มเหนื่อยเหรอ
ไม่ค่ะ
อ๋อพี่ฟิล์มไม่เหนื่อยละค่ะพี่ฟิล์มไม่เหนื่อยค่ะ แต่หนูก็เป็นห่วงพี่ฟิล์ม โอ้ยจะกอดจะกอดจะทำอะไรนาง น้องจะกินด้วยเหรอ จะกอดจะกอด
ไม่ขออะไรจะกิน
โอ้ยจะกินน้ำอ่ะกินแล้วกินให้ให้น้องกินนิดนึง
กินไม่ได้ ไม่ใช่น้ำเปล่า
โอ้ กินไม่ได้ลูกกินไม่ได้ สุพรรษาน่ารัก พอได้ยินเสียงพี่ฟิล์มนะครับรีบวิ่งมาเลยนะครับผมวิ่งตามไม่ทันเลยนะครับเมื่อกี้
มาเด้อ
เอาเรียกน้องหมามาเล่นด้วยกันเร็ว
แพนด้า
แพนด้าฮีโร่สีนิน
เพชรเพชร
มาเล่นกับ สุพรรณษาเร็วเออไปไปเออไปแล้วครับโอ้โห ดูดูดู ดูความน่ารักครับผม เอ็นดูมากเลยครับ มีช้างมีหมาเป็นเพื่อนนะครับดีนะครับผม ผมว่าดีนะครับ
โอ้ยอะไรกัด
ทุกวันนี้ เพื่อนที่จริงใจก็หายากนะครับผม แต่เพื่อนที่ดีเพื่อนที่ดีจริงๆก็ก็มีนะครับ แต่คนที่จริงใจกับเราจริงๆนี่ก็หายากนะครับทุกวันนี้ โลกมันเปลี่ยนไปเยอะแล้ว บางทีเราก็อยากมีเพื่อนกับ น้องหมา น้องช้างก็ดีนะครับ วันนี้ก็น่ารักมากเลย สำหรับความสำหรับความรักความผูกพันของ สุพรรณษาและพี่ฟิล์มนะครับกับน้องหมาดูกอด สีนินนี่รู้นะครับสีนิน อ้อนอ้อนเก่งกันสีนินนี่
เอ้ย
รู้เจ้าของ <laughs> มาสุพรรณษามาหาพี่ฟิล์มแล้ว โอเคครับวันนี้ก็ สมควรแก่เวลานะครับสุพรรณษามาตามหาพี่ฟิล์ม เจอกันที่สวนหญ้าโอเคครับน้องฟิล์ม
ก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้ช่อง Family สีไทยด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
Let's go.